อาจารย์ขาสวัสดีค่ะ และอ่าทางอสวทไม่ไม่ขออนุญาตไม่ไม่คอยไม่คอยเอ่อสกลนครนะคะเพราะว่าเกรงใจอาจารย์นะคะค่ะอาจารย์ขาวัตถุประสงค์ที่ทางสวท เรียนเชิญอาจารย์เอ่อวัตถุประสงค์มีเรื่องเดียวค่ะอาจารย์ขาคือเราจะมีการชี้แจงในเรื่องของการกรอกข้อมูลนะคะกรอกข้อมูลเพื่อข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลในรอบ ที แคส ซึ่งเราจะนำข้อมูลนี้ให้กับทางจปอเพื่อที่จะเผยแพร่นะคะเป็นข้อมูลอ่ารอบที่หนึ่งถึงรอบที่สี่นะคะอาจารย์ว่าเอ่อในปีนี้ในปีการศึกษาหกแปดนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปจากปีหกเจ็ดนะคะเดี๋ยวน้องเอ่อที่ประสานงานเกี่ยวกับการกรอกข้อมูลก็จะชี้แจงให้อาจารย์ทราบรายละเอียดนะคะค่ะ น้องหมวยเริ่มเลยค่ะอาจารย์จะได้
ค่ะ สวัสดีท่านอาจารย์นะคะ ก็เบื้องต้นนะคะทางสวทค่ะ ส่วนกลางของนครราชสีมาได้ส่งเรื่องของอ่าการกำหนดเกณฑ์คุณสมบัติในรูปแบบไฟล์ Excel นะคะ ผ่านระบบ eDoc ไปแล้ว หรือผ่านผู้ประสานงานของแต่ละวิทยาเขตนะคะ ทีนี้หนูจะมาชี้แจงเรื่องของการกรอกข้อมูลนะคะแล้วหรือว่าการเปลี่ยนแปลงว่าในปีการศึกษา หกแปด เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากปีที่ผ่านมานะคะ วัตถุประสงค์สำคัญนะคะของระบบ ที แคส ค่ะ ก็คือหนึ่งก็จะให้นักเรียนอยู่ในห้องเรียนจนจบภาคการศึกษาค่ะสองก็คือนักเรียนหนึ่งคนมีหนึ่งสิทธิ์ที่เท่าเทียมกันนะคะ ส่วนข้อสามนะคะก็จะเป็นนักเรียนไม่ต้องทำการวิ่งรอบในการสอบคัดเลือกค่ะ ที่จะทำการคัดเลือกเข้าสอบของแต่ละมหาวิทยาลัยค่ะ เขาก็เลยมีเป็นระบบ ที แคส ขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้เกณฑ์กลางที่ทางทปอเขาเป็นคนกำหนดพวก ที แคส A Level อย่างเงี้ยค่ะ ในการแต่มหาวิทยาลัยเอาเกณฑ์กลางมาประกอบพิจารณาการรับนักศึกษาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการรับแต่ละรอบนะคะ รอบก็จะเป็นรอบ ที แคส รอบที่หนึ่งค่ะ จะเป็นรอบ Portfolio นะคะ ก็สามารถพิจารณาจาก Portfolio หรือ จี แพ็ค ของน้องๆเขาก็ได้ค่ะ ส่วนที่เพิ่มเติมมานะคะ ตั้งแต่ปี หกเจ็ด ก็จะเป็นเรื่องของ ที แก ที แพด ค่ะ ในบางกรณีที่บางคณะอยากดูหรือพิจารณาเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพิจารณาพิจารณาในส่วนนี้ได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วจากข้อมูลที่เราเคยทำกันมาเนี่ย portfolio เนี่ยอาจจะไป อาจจะไปเจอในช่วง ที สอง ที สาม เออ ที สอง ที สี่ อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจารย์สามารถพิจารณาเพิ่มเติมได้เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ว่าเกณฑ์เขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะ อาจารย์สามารถกำหนดอย่างอิสระได้เลยค่ะ ตามที่อาจารย์พิจารณาเห็นสมควรนะคะ ส่วนรอบ ที แคส รอบที่สองค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของคุณสมบัติ จี แพ็ค ที แก ที แพด A Level นะคะ ขอพูดในเรื่องส่วนของคะแนนสอบสัมภาษณ์ค่ะ จากที่ทำข้อมูลมานะคะ ข้อมูลที่อาจารย์ทำกรอกเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะคะ หรือที่เรามีข้อมูลกันมา อาจารย์จะมีการเอาคะแนนการสอบสัมภาษณ์มาพิจารณาด้วย ถ้าดูในเกณฑ์นะคะ ก็ เกณฑ์การพิจารณาเนี่ยจะอยู่ในของรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สี่ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเราสามารถกำหนดได้อย่างอิสระเลย แต่เฉพาะ ที แคท รอบที่สองค่ะ เราไม่สามารถเอาคะแนนของการสอบสัมภาษณ์มาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ เพราะว่าเนื่องจาก ที แคท รอบที่สามจะเป็นการรับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ จะเน้นการสอบกลางโดยช็อปจากคะแนนที่ทางทปอเขาเป็นคนกำหนดนะคะ ที่ แกต ที แพท A Level ค่ะ หรืออาจารย์จะพิจารณาจาก จี แพท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ วิธีกระบวนการจะเป็นประมาณนี้ค่ะ รอบที่สามนะคะ ก็จะมีการผู้สมัครค่ะ สามารถทำการสมัครได้ทั้งหมดสิบลำดับ น้องน้องๆสามารถ น้องๆเขาสามารถเลือกสมัครได้หลายมหาวิทยาลัยเลยค่ะ แล้วก็การประมวลผลของ ที แคท รอบที่สามนะคะ จะเป็นการประมวลผลสองรอบค่ะ ซึ่งวันที่ทำการคัดเลือกนะคะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย น้องๆเขาสามารถทำการประมวลผลได้เลยว่าเขาจะขอยืนยันสิทธิ์ในครั้งแรกที่เขาได้ไหม หรือจะขอประมวลผลในรอบที่สองค่ะ ณ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ จะเป็นวันที่น้องเขาทำการตัดสินเลยค่ะ ส่วนลำดับถัดไปค่ะ ของ ที แคท รอบที่สี่นะคะ ก็เป็นการกำหนดเกณฑ์ได้อย่างอิสระเลย แต่เบื้องต้นทางทางทปอเขากำหนดคร่าวๆค่ะ ก็คุณสมบัติ จี แพค ที แกต ที แพท A Level ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบการรับของแต่ละรอบค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นปฏิทินที่ทางส่วนกลางได้ทำการกำหนดของ ที แคท ทั้งสี่รอบค่ะ อาจารย์ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่เอกสารประกอบการประชุมตัวนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปดูหรือดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้เพื่อไปประชาสัมพันธ์ต่อก็ได้นะคะ จะอยู่ในลิงก์ในไดรฟ์ของเอกสารแล้วเช่นกันค่ะส่วนเรื่องของการยืนยันสิทธิ์และการสละสิทธิ์ของน้องๆเขานะคะ หนูจะขอยกตัวอย่างนะคะ กรณีที่น้องเขาเป็นเด็กรอบ ที แคท รอบที่หนึ่ง ทำการยืนยันสิทธิ์วันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ แล้วเมื่อน้องทำการยืนยันเรียบร้อยแล้ว อยู่ดีๆวันที่เจ็ดตามปฏิทินเนี่ยของ ที แคท รอบที่หนึ่ง กำหนดให้สละสิทธิ์วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ กรณีที่น้องเขากดสละสิทธิ์ขึ้นมาเจ็ดกุมภาพันธ์น้องจะสามารถมีสิทธิ์ไปสมัครกับมหาลัยอะไร เอ่อ กับมหาวิทยาลัยอื่นได้ใน ที แคท รอบที่สอง แต่สำหรับคนไหนที่ไม่ได้กดสละสิทธิ์ในวันที่เจ็ด แต่พอมีการรับเปิดรับรอบที่สองเกิดขึ้น แล้ว อ่า วันสละสิทธิ์ของรอบที่สองเนี่ยเป็นวันที่สี่พฤษภา อยู่ดีๆน้องๆเขาอาจจะอยากเปลี่ยนใจ อยากกดสละสิทธิ์ น้องก็สามารถมากดสละสิทธิ์ได้วันที่ สี่ พฤษภา แล้วตัวน้องเขาคนนั้นนะคะ จะสามารถมีสิทธิ์ไปสมัครของ ที แคท รอบที่ สาม ได้นะคะ ตามขั้นตอนของมหาวิทยาลัยนะคะ ระบบ ที แคท ค่ะ ข้อมูลที่เราส่งให้กับทางทปอ ค่ะ เราจะส่งรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม ให้กับทางทปอ นะคะ ส่วนรอบที่สี่ค่ะ เราจะไม่ได้ส่งข้อมูลให้กับทปอ แล้ว เมื่อเราทำการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแจ้งให้น้องๆเขาทำการขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาของเราเลยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเอกสารของจากทางทปอ ค่ะ ที่ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของขั้นตอนของแต่ละรอบนะคะ ว่ามีการชี้แจงยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือเขาขอความร่วมมือนะคะ เรื่องของ portfolio ค่ะ จะรบกวนให้คณะกรรมการค่ะ ที่สอบสัมภาษณ์นะคะ อ่าน portfolio อย่างระมัดระวัง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ ก็มีการปลอมแปลงเอกสารนะคะ หรือว่ามีการปลอมแปลงเอกสารเกียรติบัตรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะรบกวนให้อาจารย์แต่ละท่านนะคะ ช่วยตรวจสอบเรื่องของเอกสารของน้องๆเขาด้วยก่อนที่จะรับน้องเขานะคะ เป็นผู้ผ่านการคัดเลือกค่ะ และในรอบ portfolio นะคะ จะไม่มีการจัดสอบข้อเขียนค่ะ ก็หรือการสอบเพื่อรับเข้านะคะ จะพิจารณาจาก portfolio ของน้อง หรือว่า จี แพ็ค ของน้องก็ได้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการของ ที แคท รอบที่หนึ่งค่ะ ส่วนถัดไปค่ะจะเป็นของกระบวนการคร่าวๆนะคะ ของ ที แคท รอบที่สองค่ะ แม้ว่าทางทปอ เขาจะกำหนดประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทางเราค่ะก็ทำการเปิดกว้างนะคะ อาจารย์สามารถกำหนดแค่ดู portfolio ของน้องก็ได้ หรือว่าจะดูแค่ จี แพ็ค ของน้องก็ได้นะคะ แต่เรื่องของการใช้ จี แพ็ค ค่ะ ในรอบที่สองนะคะ ก่อนการสอบสัมภาษณ์ หากทางสวทสามารถส่งข้อมูลให้อาจารย์ทัน เบื้องต้นจะส่งข้อมูลให้เป็น จี แพ็ค ห้าภาค แต่ณวันที่ก่อนสอบสัมภาษณ์สามารถส่งหกภาคได้ เราก็จะส่งให้ทันทีนะคะ เพื่อที่อาจารย์จะสามารถเอาคะแนนของน้องๆอะค่ะ ไปประกอบการพิจารณาการรับนักศึกษา ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะคะ ของการรับสมัครของระบบ ที แคท รอบที่สามค่ะ ที่สมัครพร้อมกันทั่วประเทศทั่วประเทศนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนทั่วไปค่ะ หรือว่านักเรียนในโครงการกสพทค่ะ หรือโครงการอื่นๆนะคะ พิจารณาจาก จี แพ็ค หกภาคค่ะ อันนี้น้องเขาจะทำการสมัครผ่าน อ่า มายทีแคท ดอท คอม เลยนะคะ ที่ตามที่แจ้งว่าสามารถสมัครได้ สิบ ลำดับค่ะ เบื้องต้นนะคะ เมื่อน้องเขาทำการสมัครแล้วนะคะ เราสามารถกำหนดได้ว่าก่อนที่จะมีการกำการประมวลผลเรื่องของคะแนนเนี่ย สามารถกรองข้อมูลอะไรมาได้ก่อนบ้างนะคะ เบื้องต้นก็การกรองนะคะนางหลักสูตรที่จบที่น้องเรียนมา จี แพ็ค ขั้นต่ำของน้อง หน่วยกิตกลุ่มสาระการเรียนรู้ คะแนนสอบวิชากลาง เพศ ส่วนสูง น้ำหนัก อายุ ปีการศึกษา คะแนนสอบวิชาต่างๆ กรณีที่แต่ละสาขามีการการกำหนดเงื่อนไขก่อนการรับอะค่ะ ทางระบบก็จะทำการกรองข้อมูลส่วนนี้เบื้องต้นให้ก่อนนะคะ ก่อนที่น้องจะไปทำการประมวลผลในลำดับถัดไป ทีนี้อันนี้จะเป็นรูปแบบหน้าตาของการเผยแพร่เรื่องของคุณสมบัติในเว็บ MyTCAS ค่ะ เมื่อเราส่งข้อมูลไปให้กับทางทปอใช่ไหมคะ ข้อมูลของเราค่ะจะถูกโชว์ขึ้นบริเวณหน้า MyTCAS ตัวนี้ด้วย ถ้าสมมติว่าอาจารย์เข้าลิงก์ไปที่ MyTCAS นะคะ บริเวณเมนูด้านซ้ายมือค่ะ จะมีเรื่องของหลักสูตรหรือรายชื่อมหาวิทยาลัยนะคะ ก็สามารถพิมพ์รายชื่อเลยก็ได้ หรือจะเป็นสาขาวิชานะคะ บริเวณด้านขวาก็จะแสดงข้อมูลเป็นรายสาขาเลยว่าสาขารับกลุ่มอะไรบ้าง คะแนนอะไรบ้างที่อาจารย์พิจารณา ส่วนด้านล่างที่เป็นการคำนวณคะแนนค่ะ ตัวนี้จะอยู่ในของจะโชว์ในในข้อมูลเฉพาะ ที แคท รอบที่สาม ที่เรามีการช็อปเลือก ที แกต ที แพท A-Level นะคะ หรือว่ารอบอื่นถ้าอาจารย์มีการพิจารณาข้อมูลก็จะโชว์แสดงโชว์ในหน้านี้ด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างค่ะอาจารย์คะรายละเอียดนะคะ แล้วก็เงื่อนไขเนี่ย แล้วก็ตอนนี้มีส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็เรื่องค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตร ค่ามัธยฐานรายได้เมื่อจบการศึกษาไปจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ข้อมูลในส่วนนั้นจะถูกโชว์ในหน้านี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องของการกรอกแบบฟอร์มในลำดับถัดไปนะคะ เพราะว่าแบบฟอร์มตัวนั้นค่ะ ต้องต้องให้คณะเนี่ยช่วยตรวจสอบให้เป็นรายคณะรายสาขาว่าข้อมูลที่แสดงอยู่สามารถเผยแพร่ได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าพอดีปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ก็เราเคยได้ทำข้อมูลแล้วส่งข้อมูลไปกับที่ทางทปอ และทีนี้ก็มีการ feedback กลับมานะคะ ในบางคณะบางสาขาที่ตัวเลขไม่สวยนะคะ แล้วไม่อยากแสดงข้อมูลตัวนี้นะคะ เราก็เลยเปิดกว้างเลยค่ะว่าถ้าถ้าคณะอยากให้เผยแพร่ก็แจ้งได้เลยนะคะ เราก็จะส่งข้อมูลตัวนี้ไปให้กับทางทปอ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการของการประมวลผลคะแนนรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองนะคะ แล้วถ้าอย่างรอบที่หนึ่งค่ะ เขาก็จะทำการเลือกลำดับที่ดีของน้องๆเขาไว้ เอ่อ ลำดับที่ดีที่สุดของน้องเขาอะค่ะ ไว้บนสุดเลย ถ้าสมมติว่าลำดับที่น้องได้เนี่ยไม่พอใจในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะ น้องก็สามารถทำทำการคลิกได้เลย เพราะว่าวันนั้นจะให้น้องจะทางทปอจะมีให้น้องคลิกเลยค่ะว่าขอประมวลผลรอบที่สอง น้องตั้งน้องเขาต้องตัดสินใจในวันนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการของการประมวลผลรอบที่สองนะคะ รอบที่สองเนี่ยก็เมื่อทำขอทำการประมวลผลรอบที่สองแล้วก็จะไม่สามารถสละสิทธิ์ได้อ๋อขออภัยค่ะ เมื่อทำการประมวลผลรอบที่สองแล้วนะคะ ก็เพิ่งกับปรับแก้วิธีการค่ะ จะมีให้สละสิทธิ์ด้วย เมื่อรู้ว่าน้องได้สาขาอะไร น้องไม่ชอบใจใช่ไหมคะ ก็สามารถกดสละสิทธิ์ได้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ เพื่อที่จะไปต่อในของ ที แคท รอบที่สี่ค่ะ ส่วน ที แคท รอบที่สี่นะคะ ก็ตามที่แจ้งเลย เราจะดูคะแนนของ จี แพค ทางคณะสาขาสามารถกำหนดคุณสมบัติหรือวิธีการรับสมัครได้อย่างอิสระค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการจัดสอบของปีการศึกษา หกแปด นะคะ จะมีการสอบ ที แก ที แพ ที ค่ะ ในช่วงเดือนเดือนธันวาคมนะคะ ของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็จะมีทั้งสอบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ผ่าน paper ค่ะ ส่วน A Level นะคะ จะสอบในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ ของ สองห้าหกแปด ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปฏิทินของการกำหนดสอบ ที แก ที แพ ที A Level นะคะ อันนี้อาจารย์สามารถไปดูในเอกสารประกอบการประชุมได้ค่ะ หลังจากนี้ไป ส่วนลำดับถัดไปค่ะ จะเป็นค่าสถิติค่าสถิติพื้นฐานค่ะ บริเวณด้านขวานะคะ จะเป็นคะแนน ที แก ที แพ ที ค่ะมันจะแจ้งรายละเอียดของค่าเฉลี่ย ค่ามัธยฐานฐานนิยม คะแนนต่ำสุด สูงสุด เผื่ออาจารย์จะเอาคะแนนคะแนนในส่วนนี้ค่ะ ไปพิจารณาประกอบประกอบการกำหนดคุณสมบัติของน้องเขาค่ะ ส่วนหน้านี้นะคะ หน้าสุดท้ายจะเป็นของข้อมูลเกี่ยวกับของ A level ค่ะ เหมือนกันค่ะ จะมีค่าคะแนนต่ำสุดสูงสุดค่ะ อาจารย์สามารถเอาส่วนนี้ไปไปกำหนดเกณฑ์ในการรับของน้องๆเขาก็ได้ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ก็เราจะมีแบบฟอร์ม แล้วก็ตัวสถิติของระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งเราสามารถดูแนวโน้มได้ของปี หกเจ็ด นะคะ ว่ามีแนวโน้มในทางที่ขึ้นหรือลงอย่างไรนะคะ ทีนี้หนูขอชี้แจงเรื่องของแบบฟอร์มเอกสารก่อนนะคะ ในไฟล์ที่เราส่งไปให้แต่ละวิทยาเขตเนี่ยค่ะกำหนดให้ส่งเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ แต่เบื้องต้นอาจารย์อาจจะต้องนำส่งให้กับผู้ประสานงานแต่ละวิทยาเขตให้ล่วงหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าทางพี่ๆวิทยาเขตก็จะรวบรวมและส่งมากลับมายังสวทส่วนกลางอีกทีหนึ่งค่ะ ในเอกสารนะคะ เราจะมีทั้งไฟล์ Excel ค่ะ ไฟล์ Excel แล้วก็มีเอกสารข้อมูลชี้แจง ชี้แจงการกรอกเอกสารนะคะ อาจารย์สามารถศึกษาข้อมูลจากตัวนี้ได้ค่ะ แล้วก็มีคำอธิบายเกณฑ์ของแต่ละเกณฑ์ว่ามีคะแนนเท่าไหร่ อย่างที่ แก ที แพ ที เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นวิชาละ หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ อาจารย์สามารถดูดูรายละเอียดในนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็มีปฏิทินค่ะ ปฏิทินการรับของมหาวิทยาลัยเรานะคะ สามารถอาจารย์สามารถเอาข้อมูลในส่วนนี้ไปเผยแพร่ได้ค่ะ ทีนี้หนูขอพูดในเรื่องของไฟล์ Excel ที่เราส่งไปให้นะคะ ขอดูตั้งแต่ชีตแรกนะคะ ชีตแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อมูลหลักสูตรค่ะ ข้อมูลตัวนี้นะคะ ตามที่แจ้งเลย ข้อมูลส่วนนี้เมื่ออาจารย์ได้ให้ข้อมูลกับทางเราไว้นะคะ ข้อมูลจะถูกโชว์ในเว็บไซต์ของ MyTCAS ค่ะ ในช่องคอลัมน์ W ค่ะ จะเป็นแผนการรับตามเล่มมคอสองนะคะ กรณีที่อาจารย์มีการปรับปรุง ปรับปรุงเล่มหลักสูตรนะคะ อาจารย์สามารถแก้ข้อมูลในส่วนนี้ได้นะคะ แล้วก็แจ้งกลับมาที่ส่วนกลางอีกทีหนึ่งค่ะ ในส่วนที่เพิ่มเติมนะคะ จะเป็นส่วนของค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรค่ะ อัตราการจบการศึกษา รายได้การมีงานทำในปีแรก ฐานเงินเดือนของบัณฑิตนะคะ ข้อมูลส่วนนี้นะคะ เราได้ทำเตรียมข้อมูลไว้เบื้องต้นก่อน โดยได้ทำการประสานข้อมูลจากทางส่วนของสวทเราด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ทางกองพัฒนานักศึกษาค่ะ ในการประมวลผลข้อมูลตัวนี้ออกมาให้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะที่ที่ทางเราแจ้งว่าข้อมูลตัวนี้จะถูกไปโชว์ในเว็บไซต์ของ MyTCAS ค่ะ เพื่อให้ผู้ที่ดูข้อมูลนะคะ ประกอบการตัดสินใจการเข้าเรียนหรือเข้าศึกษาค่ะ เราก็เลยสอบถามไปที่ของแต่ละคณะแต่ละสาขานะคะ ถ้าอาจารย์สามารถให้เผยแพร่ได้นะคะ ก็แจ้งได้เลยว่าสามารถเผยแพร่ได้นะคะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดของผู้แจ้งรายละเอียดค่ะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อค่ะ เพราะว่าจากที่แจ้งเมื่อก่อนหน้านี้ว่าเราเคยมี feedback กลับมาว่า อาจารย์แบบบางสาขาพิจารณาว่าอัตราการจบน้อยอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ไม่อยากเผยแพร่ค่ะ อาจารย์ก็แจ้งได้เลยค่ะ ไม่ไม่เผยแพร่ประมาณนี้นะคะ ส่วนลำดับถัดไปค่ะ เรื่องของแบบฟอร์มแต่ละตัวนะคะ ของ ที แคส รอบที่หนึ่งถึงข้อที่ถึง ที แคส รอบที่สี่ค่ะ จะมีการปรับรูปแบบที่อ่านหรือหรือว่าดูได้ง่ายขึ้นนะคะ รูปแบบการจัดแบบฟอร์มค่ะ มีการปรับเปลี่ยนค่ะ อย่าง ที แคส รอบที่หนึ่งค่ะจะมีคอลัมน์ D นะคะ อาจารย์ค่ะ รบกวนให้อาจารย์แต่ละคณะสาขากรอกตัวเลขลงมาด้วย ที่ช่องคอลัมน์ D นะคะ ในในช่องของจำนวนแผนการรับค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ จะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงจากปี หกเจ็ด ค่ะ หากมีการเปลี่ยนแปลงสามารถแจ้งรายละเอียดแก้กลับมาได้เลยนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์อาจารย์ก็แจ้งรายละเอียดในนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ ที แคส รอบที่สองนะคะ มีการปรับเปลี่ยนหัวแบบฟอร์มให้ดูอ่านง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าแต่ก่อนเนี่ย ถ้าสมมติว่าหนูเซฟเป็นข้อมูลเผยแพร่ ตัวลักษณะหนังสือจะเป็นขนาดที่เล็กหน่อยค่ะ เราก็เลยมีการปรับแก้รูปของเรื่องของแบบฟอร์ม แล้วก็มีเรื่องของอ่าบอกบอกเลยว่าวิชานี้คือวิชาอะไร ที แกต เนี่ยก็เป็นความถนัดทั่วไปค่ะส่วน ที แกต รอบที่สามนะคะ จะแตกต่างของ ที แกต รอบอื่นๆนะคะ ก็เราจะมีในช่องอย่างช่องช่องคอลัมน์ F ค่ะ จะต้องขอรายละเอียดร้อยละของคะแนน จี แพค ด้วย ซึ่งเพราะว่าข้อมูลในส่วนนี้ค่ะ จะต้องกรอกส่งให้กับทางทปอ และอีกส่วนหนึ่งค่ะ จะเป็นช่องคอลัมน์ J ค่ะ เราจะต้องขอเรื่องของเงื่อนไขด้วย ในกรณีที่อ่าสมมติว่าอาจารย์ระบุว่ารับสามสิบ แล้วในลำดับที่สามสิบ สามเอ็ดเด็กมีคะแนนที่เท่ากัน ตัวนี้เลยค่ะ ที่อาจารย์กำหนดเงื่อนไขค่ะ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าอาจารย์จะรับหรือไม่รับ คำว่า A ค่ะ A ก็หมายถึงว่าในกรณีที่เด็กคะแนนเท่ากันนะคะ A ก็คือจะรับเด็กในคะแนนคะแนนที่ช่วง สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ย ก็จะรับเข้ามาเลย ก็เท่ากับอาจารย์จะได้ สามสิบเอ็ด คนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการประมาณนี้ B นะคะ B ก็จะบอกว่า B นี่คือไม่รับ ก็เท่ากับว่าถ้ากรณีที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด คะแนนเท่ากันใช่ไหมคะ ก็จะตัดไปเลย อาจารย์จะเหลือแค่เพียง ยี่สิบเก้า คนค่ะ หรือว่า C ค่ะ C ก็ระบุเลยว่ารับค่ะ แต่ว่ารับที่เท่าไหร่ ใส่จำนวนมาค่ะ เพราะว่าเรามีรายละเอียดแจ้งไว้แล้วนะคะ ในเอกสารชี้แจงค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ เรื่องของ ที แคส ที่สี่นะคะ ลักษณะการกรอกจะคล้ายๆการกรอก ที แคส รอบที่หนึ่งกับรอบที่สองค่ะ อันนี้อาจารย์ก็สามารถกำหนดเกณฑ์ได้อย่างอิสระเลย จะดูแค่ จี แพ็ค อย่างเดียวก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการกรอกแบบฟอร์มของระบบ ที แคส นะคะ ในลำดับถัดไปค่ะ จะเป็นเรื่องของสถิตินะคะ ขออนุญาตนะคะ ทางส่วนกลางเราค่ะ ได้ทำเป็นข้อมูลสถิติระดับมหาวิทยาลัยนะคะ อาจารย์จะดูเฉพาะระดับวิทยาเขตของอาจารย์ก็ได้นะคะ ไปอาจารย์สามารถทำการติ๊กได้เลยที่ไฟล์ที่เราส่งไปให้นะคะ เพราะว่าทำการลิงก์ไว้แล้วค่ะ ก็จะเป็นตัวระบบหน้าตาลักษณะประมาณนี้ค่ะ หนูยกตัวอย่างนะคะ หนูอยากดูแค่เฉพาะของนครราชสีมาค่ะ แล้วก็อยากทราบแค่ของเฉพาะระบบ ที แคส ค่ะ ระบบก็จะทำการประมวลผลให้เลยค่ะว่าตั้งแต่ ที แคส รอบที่หนึ่งที่สองเนี่ยเรามีการรับนักศึกษาเนี่ยเข้ามาที่จำนวนเท่าไหร่และกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็จะแสดงข้อมูลด้านล่างนะคะ กรณีที่อาจารย์อยากดูเฉพาะของคณะอาจารย์ก็สามารถดูได้เช่นกัน ก็มาเลือกที่ไอคอนคณะ แล้วก็ติ๊กคำว่าเท่านั้นค่ะ ก็จะสามารถระบบก็จะทำการประมวลผลโชว์เฉพาะคณะของอาจารย์ค่ะ ทีนี้กราฟด้านล่างค่ะจะจะแสดงการประมวลผลของการรับของระบบ ที แคส ทั้งหมดนะคะ อย่างถ้าของนครราชสีมาเนี่ยจะพบว่าการรับสมัครรอบ Open House ค่ะ จะเป็นการรับที่ทั้งแผนจำนวนเยอะจำนวนผู้สมัครเยอะ และรับไว้เยอะมากที่สุดค่ะ ทีนี้หนูขอยกตัวอย่างลองเป็นในภาพของคณะบ้าง ยกตัวอย่างคณะวิศวะของโคราชนะคะ เมื่อทำการติ๊กค่ะ ระบบก็จะทำการประมวลผลให้เลยนะคะ ว่าอันนี้ก็จะเป็นกราฟ กราฟก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ข้อมูลในส่วนนี้ค่ะ ที่แสดงแผนการรับจำนวนผู้สมัคร รับจำนวนนักศึกษารับไว้ อาจารย์สามารถทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็กดส่งออกนะคะ แล้วก็กด Google Sheet หรือ Google Convert ก็ได้นะคะ เพื่อจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปทำประกอบการพิจารณาเพิ่มนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งค่ะขออีกระบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นระบบของเอ่อ การรับนักศึกษาเป็นรายสาขาตั้งแต่ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ถึงปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด อาจารย์สามารถไปดูประวัติย้อนหลังของทางวิทยาเขตได้เลยนะคะ รบกวนที่พิมพ์พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ของทางสวทส่วนกลางนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ พี อาร์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ซึ่งเราได้ทำข้อมูลสถิติเตรียมไว้นะคะ พอเสร็จแล้วอาจารย์มาที่เมนูสมัครเข้าศึกษาต่อนะคะ แล้วก็ติ๊กที่สถิติการรับข้อมูลการรับระบบสารสนเทศค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ข้อมูลระบบสาระปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เลือกที่ลำดับแรกนะคะ ระบบตัวนี้ค่ะ จะบอกเป็นแผนการรับตั้งแต่ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ เลยนะคะ ว่าเรามีแนวโน้ม มีแนวโน้มอย่างไรบ้าง หนูยกตัวอย่างว่าหนูอยากดูแค่ของนครราชสีมานะคะ แล้วก็ระดับปริญญาตรี สี่ ปีเท่านั้นนะคะ ก็ ข้อมูลด้านล่างจะโชว์กราฟเลยค่ะ จะอาจารย์จะดูเป็นรายสาขาก็ดูได้นะคะ ที่ระบบตัวนี้เลยนะคะ เราก็จะมีแผนการรับตั้งแต่ปี หกสี่ เลยค่ะ เป็นแนวโน้มให้ดูเลยว่าเรามีกระบวนการรับเนี่ยตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนะมีแนวโน้มอย่างไรนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นกราฟแท่งนะคะ แล้วก็จะแสดงข้อมูลในระดับปริญญาที่เราเลือกค่ะ อันนี้ก็เป็นของนครราชสีมา แล้วด้านล่างก็จะแยกเป็นกลุ่มได้ด้วยว่า อ่ากลุ่มสายวิทย์มนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเราเป็นกลุ่มเวทไปทางแนวไหนมากที่สุดค่ะ เบื้องต้นนะคะ ก็การกรอกข้อมูลระบบ ที แคส ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อ่า อาจารย์ท่านใดมีข้อสงสัยที่จะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
อาจารย์คะขออนุญาตน้องหมวยเอาปฏิทินที่ของส่วนกลางให้อาจารย์ดูนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์จะกังวลนะคะ
ค่ะ
ตัวปฏิทิน ที่ของส่วนกลางทำนะคะอาจารย์ขาปกติแล้วเนี่ย เราก็จะอิสระในเรื่องของอาจารย์กำหนด เนื่องจากส่วนกลางเนี่ยทำปฏิทินฉบับนี้คือเราทำระดับไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มเทียบโอนหรือของระดับปริญญาโทแล้วก็ของเด็กม หก ที่เรียนต่อระบบ ที แคส นะคะคือในระบบ ที แคส น่ะทางส่วนกลางน่ะที่เราทั้งส่วนกลางและทางวิทยาเขตจะต้องเหมือนกันคือในวันที่เราใช้คือวันยืนยันสิทธิ์กับวันสละสิทธิ์ซึ่งซึ่งเป็นเกณฑ์แต่ว่าการเปิดรับ การจะสตาร์ทเร็วกว่าส่วนกลางหรืออะไรไม่มีปัญหาตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องดูอันนี้ทั้งหมดแต่ว่าอันนี้คือเราให้ความยืดหยุ่นบริบทของแต่ละของวิทยาเขตในการกำหนดตัวนี้นะคะในเรื่องของกำหนดวันรับสมัครนะวันสิ้นสุดหรือวันสอบอะไรของอาจารย์นะคะเดี๋ยวจะกังวลว่าเอ๊ะเราต้องใช้ของส่วนกลางทุกอย่างเลยหรือเปล่าในเรื่องของการกำหนดวันอาจารย์จะสตาร์ทเร็วทีนี้วันนี้ที่เราเอ่อขอขอเชิญอาจารย์ที่ที่มาประชุมเนี่ยเราก็แค่เน้นที่ว่าเป็นข้อมูลในเรื่องของคุณสมบัติที่เราจะต้องไปส่งของให้กับทปอเพื่อที่จะเปิดเผยนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันแต่ว่าส่วนในรอบอื่นๆเช่นอาจารย์อาจจะมีการรับนอกรอบของก่อนที่ ที แคส หนึ่งจะเกิดขึ้นอันนั้นก็เป็นบริบทของเราเป็นวิถีของเรานะคะเราก็ทำเหมือน เช่นเช่นเราเคยทำมาปกตินะคะอาจารย์ขาก็คือแค่ว่าไอ้สี่รอบเนี่ยสิ่งที่เราจะเปิดเผย ให้ทางส่วนกลางเนี่ยส่งเข้าไปในของทปอแล้วทางอาจารย์ทางสาขาคณะเห็นพ้องต้องกันว่าเออประมาณนี้ข้อมูลประมาณนี้เราเปิดเผยได้นะคะก็จะจะมีแค่ประมาณนี้ค่ะอาจารย์ขาในที่เราที่เราเรียนชี้แจงในวันนี้หลักๆก็จะมีประมาณนี้เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วคิดว่า ดูแต่ละท่านก็เหมือนกับเคยกรอกข้อมูลให้ทางส่วนกลางมาเป็นเป็นประจำนะคะนอกจากว่านอกจากว่าอาจารย์ท่านใดนะคะที่ยังเพิ่ง เพิ่งได้รับมอบหมายในการกรอกข้อมูลให้เราก็อาจจะปรึกษาหรือสอบถามกับน้องเจ้าหน้าที่ในของที่ประจำอยู่ที่วิเขตหรือจะถามกับน้องหมวยโดยตรงก็ได้นะคะในเรื่องส่วนการกรอกข้อมูลตรงนี้ค่ะ นั่นก็ขอเรียนเชิญให้อาจารย์ถ้าประเด็นไหนที่เราอาจจะพูดที่มันดูแล้วยังไม่ ดูเหมือนซับซ้อนเหมือนดูเอ้ยเหมือนมันอะไรอาจารย์สอบถามได้เลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะอาจารย์ขา
สามารถสอบถามได้นะคะอาจารย์คะ หรือว่าถ้าตัวระบบอาจารย์อยากไปลองทดสอบลองเล่นดูก็สามารถไปคลิกเล่นดูได้เลยนะคะ เพื่อดูข้อมูลของตัววิทยาเขตหรือเป็นรายสาขาของตนเองค่ะ
จริงสรุปประเด็นวันนี้นะคะอาจารย์ขาการกรอกข้อมูล จะเหมือนเดิมของปีหกเจ็ดแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ยกเว้นในเรื่องของที่ข้อมูลที่เราจะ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 เปิดเผยให้กับทางตัวของกลุ่มเป้าหมายก็คือนักศึกษาเห็นทางคณะหรือสาขาประสงค์จะให้เปิดเผยหรือไม่ซึ่งเราต้องการข้อมูลตัวนี้ให้อาจารย์ กลับมาว่าต้องการหรือไม่ต้องการตัวนี้ค่ะคือตัวอื่นๆก็ก็จะคล้ายๆเหมือนปีที่ผ่านมานะคะอาจารย์ค่ะจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนอกจากแบบฟอร์ม น้องพยายามทำให้ให้มันดูง่ายขึ้นนะคะในในมุมมองก็พยายามปรับรูปแบบของการกรอกข้อมูลแต่ว่าโดยภาพรวมที่ผ่านมาปีหกเจ็ดกับปีหกแปดก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะอาจารย์ค่ะก็จะไม่ค่อยทางจากที่เราประชุมร่วมกับทางทปอนะคะก็ไม่มีอะไร ปรับเปลี่ยนมากมายค่ะก็มีแค่ตัวนี้ที่เราเคยเจอทางเป็นที่ที่ว่าทางอาจารย์ โทรมาคุยกับเราเนี่ยจะเป็นของส่วนกลางมากกว่าซึ่งเขาเห็นว่าตัวเลขของเขาเรื่องกับผู้สำเร็จนะคะอาจารย์เขาก็เลยว่าเออไม่อยากให้เปิดเผยเราก็โอเคค่ะตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ทราบว่าทางอาจารย์หรือว่าทางส่วนน้องของที่ดูแลในเรื่องของการกรอกเอ่อมีประเด็นจะซักถามเพิ่มเติมไหมคะค่ะ ถ้าหากไม่มี ไม่มีก็ทางเราก็ขอ จบการชี้แจงในเรื่องของการกรอกข้อมูลนะคะเพราะว่าตามกำหนดวันที่เราจะให้ส่งคือวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเอ่อคือศุกร์หน้าใช่ไหมน้องเหมือนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าศุกร์หน้านี่คือขอให้ส่งว่าเราต้องรวบรวมแล้วก็ทำการส่งที่ทปอนะคะ แต่ในระหว่างก่อนจะถึง ยี่สิบเจ็ดลองกรอกแล้วแล้วเกิดติดขัดปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะอาจารย์ค่ะค่ะ ก็เราพยายามที่จะดึงข้อมูลที่เอ่อคิดว่าเป็นส่วนประกอบให้อาจารย์พิจารณาในรายรอบว่ารอบไหนเราอยากจะได้คุณภาพเด็กประมาณไหนให้อาจารย์เห็นนะคะก็ค่ะ เอ่อ ถ้าหากว่าทางอาจารย์ไม่มีข้อสงสัยนะคะ ทางสวท ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่เอ่อเข้าร่วมรับฟังในเรื่องของการชี้แจงในเรื่องของการที่จะขอข้อมูลเพื่อนำส่งทปอนะคะงั้นทางหนูขออนุญาตเอ่อจบการชี้แจงค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์